สวัสดีนะครับทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม รายการดูดวงชะตาโหราโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์คำพยากรณ์ดูดวงชะตาต่างๆเป็นแบบโดยรวมเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไปตามหลักธรรมะทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคลก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่งท่านจะรับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆท่านใดสนใจดูดวงชะตาบุคคลดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล ดูเบอร์โทรศัพท์ดูบ้านเลขที่ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ หมอฤทธิ์ ผ่าดาวนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันประจำในวันพระพฤหัสบดีที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือนเก้าปีชวดนะตามปฏิทินโหรนะครับ วันนี้สามารถทำการมงคลได้ นะจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับสามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่จริงๆนะก็ ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับจะได้ตรงกับในดวงชะตา นะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ อันนี้นะอาจจะได้ยินเสียง พระสงฆ์นะครับกำลังสวด เจริญพระพุทธมนต์พระปริตรนะครับนะสำหรับคนที่มาสั่งบูชาดวงนะโมพุทธายะของอาจารย์ นะครับก็ตามลำดับคิวนะครับ นะวันนี้ก็วันจันทร์นะครับอาจารย์ได้บันทึกเคสบันทึกเทปพอดี นะ ตามด้วยฤกษ์ของอาจารย์ นะครับ โอเค อาจจะได้ยินเสียงรบกวนบ้างนะครับต้องขออภัยด้วยนะ สำหรับผู้ที่ ฝันในขึ้นสิบเอ็ดค่ำ นะครับความฝันในขึ้นสิบเอ็ดค่ำเนี่ยในดวงชะตาในความฝันของคุณเนี่ยจะเป็นจริงตามคำทำนายนะครับแต่ต้องรอไปอีกหลายวันในภายหลัง นะรอไปหลายวันในภายหลังนะครับสำหรับผู้ที่นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพระพฤหัสบดี เป็นสวัสดีมากนะครับ สระหัวใหม่ในวันพระพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดผมใหม่ในวันพระพฤหัสบดีเทวดารักษาตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีจะมีโชคลาภนะครับก็จะมีโชคลาภที่ดีวันนี้ก็ ทำให้เต็มที่ไปเลยนะครับจะตัดสระบาร์เบอร์อะไรก็ตามสบายได้เลยนะครับ โอเคมาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันอย่างรวดเร็วกันก่อนเลยนะครับ เซียมซีประจำในวันนี้ได้ไปที่ยี่สิบห้านะโชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยมีภาระต้องรับผิดชอบ มาก นะครับต้องแบกรับภาระเอาไว้นะให้ระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวข้องกับปัญหาเอกสาร ความขัดแย้งนะครับรวมถึงภัยทางน้ำด้วย อันนี้สำคัญมาก นะครับในดวงชะตาอุบัติเหตุภัยทางน้ำนะ สิ่งที่ท่านคาดหวังในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างถ้าคุณคาดหวังสิ่งที่สูงเกินไปนะครับจะสำเร็จได้ยาก นะแล้วก็สำหรับคนในด้านความรักนะครับ ความรักของท่านในโอกาสที่จะสมหวังดั่งใจเนี่ยนะครับมันเป็นไปได้ยากในดวงชะตาในด้านความรักของคุณนะครับ ธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้อาจประสบการขาดทุนนะในดวงชะตาของคุณเนื่องจากคุณมีเงินทุนไม่เพียงพอ นะครับในด้านการงานเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่หางานทำค่อนข้างลำบาก นะครับแต่โอกาสของคุณก็ยังพอมีอยู่นะในดวงชะตาของคุณ เกี่ยวข้องกับคะแนนสอบการแข่งขันต่างๆในวันนี้ก็ยังไม่ค่อยดีนัก นะในดวงชะตาของคุณ นะครับ โอเคมาถึงดูดวง ตามวันเกิดแล้วก็พูดถึงสีกันก่อนเลยนะครับ สีประจำในวันนี้นะสีที่ไม่ดีนะครับแล้วก็ไม่ควรก็คือสีสีอะไรครับสีม่วงนะครับวันนี้ควรเว้นสีม่วงไม่เป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ นะสีที่ดีก็จะมีสีส้มสีเขียวสีฟ้าสีแดงสีขาวเป็นต้น นะครับสีที่ดีที่สุดเลยนะครับในวันนี้ก็คือสีแดง นะสีแดงดีที่สุด แล้วก็สีเขียว นะครับสีเขียวก็ดีด้วยนะ โอเคมาถึงดูดวงชะตาตาม วันเกิดกันก่อนเลย นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันเสาร์ ชาวราศีมังกรวันนี้คุณไม่ค่อยดีนัก นะครับคนเกิดในวันเสาร์เนี่ยนะ ในดวงชะตาคุณเนี่ยต้องระมัดระวังความเสียหายต่างๆที่มีเข้ามาแทบตั้งตัวไม่ติด นะครับหรือปัญหาเก่าๆนะที่สร้างความเสียหายกับเจ้าชะตาเนี่ยระวังในเรื่องของการ ขายทรัพย์สิน มีปัญหาเกี่ยวข้องกับ บ้านที่ดิน นะครับให้ระมัดระวังในการที่ถูกกระทำจากเจ้าที่เจ้าทางด้วย นะครับนะอย่างที่บอก นะกระซิบกระซิบเงียบๆนะเอออาจารย์ได้ดูดวงของน้องชมพู่นะครับถ้าใคร ถ้าใครไปดูในคลิปของอาจารย์คุณก็ลองไปฟังเอา นะครับตามนั้น นะเสาเป็นกาลีก็มันก็เสีย นะครับความเสียหายนั้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาจากทางไหนล่ะ หนึ่งก็คือทาง แม่ นะครับหรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง หรือเกี่ยวญาติพี่น้องนะครับภัยต่างๆที่เกิดขึ้น นะหรือบริวารที่ต่ำกว่าซึ่งเป็นเพศเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นก็ ผมไปดูแล้วกันนะนะเออแล้วแต่ใคร นะครับ โอเค ต่อมาเลยนะครับคนที่ดีที่สุด ในวันนี้เลยนะคนที่ดีที่สุดในวันนี้ก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์ คนเกิดในวันอาทิตย์ชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับในดวงชะตาเนี่ย จะมีโชคลาภเข้ามาอย่างง่ายๆ และได้อย่างรวดเร็วด้วยชนิดที่ไม่คาดฝัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เออนะหลายคนนะครับคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยก็มา หาสั่งนะครับจองบูชาดวงนะโมพุทธายะเนี่ยเพื่อเสริมดวงชะตาหนุนดวงชะตาให้ดีขึ้น นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีในดวงชะตาคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยจะมีโชคลาภและสิ่งที่ดีนะครับคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยโชคลาภคุณมักจะมาเร็วไง นะครับมาเร็ว ซึ่งแตกต่างจากดาวเสาร์ดาวเสาร์มาช้าแต่อยู่นาน นะครับดาวอาทิตย์มาเร็วแต่ก็ไปเร็วด้วยเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุด นะครับคนเราเนี่ยถ้าเมื่อตั้งใจทำสิ่งทำสิ่งใดแล้วเนี่ยนะครับยังไงคุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆแน่นอนไม่ต้อง ไปคิดอะไรมากมาย นะครับขอให้คุณตั้งใจและมีศรัทธา ไว้ดีที่สุด นะ ศรัทธานะครับนะ โอเคต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้คนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยคุณมีโอกาสที่ดีชาวราศีกรกฎด้วยนะครับเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่อนหวานมากขึ้น นะครับจะมีเพื่อนหรือคนรอบข้างส่วนใหญ่ซึ่งเป็นผู้หญิง นะคุณจะมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงมีโอกาสเกี่ยวข้องกับบ้านทรัพย์สินหรือเกี่ยวข้องกับมรดกคุณมีโอกาสได้เงินนะ วันนี้ดาวจันทร์อยู่ที่ไหนคุณมีโอกาสได้เงิน นะครับจะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับ บุญและกรรมของแต่ละคนขึ้นอยู่กับตำแหน่งของดาวนะครับมาตรฐานดาวในดวงชะตา ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารคนที่เกิดในวันอังคารชาวราศีเมษชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดวงชะตาของคุณในเจ้าชะตาอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับความมุ่งมั่น นะครับต้องมีความเพียรความพยายาม มากขึ้นซึ่งผลตอบรับนั้นก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ตั้งใจเอาไว้ นะครับคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับผู้ชายซึ่งเป็นคนที่ผิวสองสีรูปร่างท้วมพูดจาไม่ค่อยเพราะไม่ค่อยมีหางเสียงนัก นะครับในดวงชะตาคุณนะ โอเค ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อสื่อสาร ต่างๆนะครับจะส่งผลให้ได้รับการสนับสนุนหรือได้รับการช่วยเหลือจากสังคมคนรอบข้าง นะครับหรือผู้ใหญ่ที่เป็นคนที่ช่างพูดช่างคิด นะครับเป็นคนที่คุยเก่งนะรูปเป็นคนที่ผิวขาว นะครับรูปร่างท้วมให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณ นะคุณก็ลองมองดูว่ามีไหมนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีดวงชะตาในวันนี้ นะชาวราศีธนูชาวลัคนาราศีมีน นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะคุณจะมีความรู้ความสามารถวิชาการมากขึ้น นะครับแม้กระทั่งคนรอบข้างหรือสังคมที่คุณคบหาอยู่ส่วนใหญ่ จะเป็นนักวิชาการ นะครับเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะอาจจะเป็นคนที่เจ้ากฎเกณฑ์เจ้าระเบียบจู้จี้จุกจิกไปบ้าง นะในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์ชาวราศีตุลแล้วก็พฤษภ นะครับดวงชะตาคุณในฐานะทางการเงินในวันนี้จะดีขึ้น นะครับส่งผลให้คนรอบข้างมีความเคารพและศรัทธา และเกรงใจมากขึ้นทำให้เจ้าชะตามีชื่อเสียงและมีอำนาจ บารมีวาสนาโอกาส มีโอกาสที่ได้ขยับขยาย นะครับไปในทิศทางที่ดีด้วยในดวงชะตาของคุณ นะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน คนเกิดในวันพุธกลางคืนชาวราศีกุม นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยของคุณ นะ เดี๋ยวพูดถึงราศีพูดราศีกุมด้วย ดวงคุณนะครับ จะมีเขาเรียกว่านะเกี่ยวข้องกับในด้านของโรงพยาบาลการไปเยี่ยมคนไข้นู่นนี่นั่น แต่ถ้าคุณไม่ได้เจ็บป่วยไม่สบายก็ไม่เป็นไรนะครับทางแก้เคล็ดคือให้คุณไป เดินผ่านโรงพยาบาลถ้าเป็นการดี นะครับถือว่าเป็นการแก้ดวงชะตาไป และชาวราศีกุมดวงชะตาคุณเนี่ยคุณจะต้องเตรียมความพร้อมให้แต่เนิ่นๆก่อนวันที่สิบกันยายนหกสามเป็นต้นไป เพราะดาวประจำตัวคุณเนี่ยตำแหน่งมันเป็นนิดนิดคือไม่ดีนะแล้วมันไม่ดีไปปีครึ่ง นะครับคุณรู้ไว้อย่างนี้คุณจะต้องเตรียมความพร้อมในทุกอย่าง สุขภาพร่างกายคุณเป็นอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณไปดูในคลิปของราศีกุมปีนะรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาจารย์บอกอย่างละเอียด นะครับเกี่ยวข้องกับดาวตำแหน่งของดาวราหูเป็นนิดเนี่ยซึ่งมันไม่ค่อยดีนะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองในเรื่องของสุขภาพร่างกายเป็นสำคัญ นะครับในดวงชะตาของคุณนะ โอเคเดี๋ยวมาถึงช่วง ปรากฏการณ์ ผ่าดาวทูเดย์กันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ นะในดวงชะตา ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์ในวันนี้ สามสิบ นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรมากมายนะครับ ก็จะมีแต่ดาวพระจันทร์ ดาวจันทร์เนี่ยจะติดพิษสุนัข นะครับ ตั้งแต่ช่วงเวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังภัยทางบก พิษสุนัขในภัยทางบกทั้งหมด นะครับ อุบัติเหตุรถชนสุนัขกัดรวมถึงคนกัดด้วย ให้คุณระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับ ผู้หญิงก็ต้องระมัดระวังนะในช่วงกลางค่ำกลางคืน นะครับ ก็ดูแลตัวเองไว้ด้วยส่วนหนึ่ง นะ โอเค มา เริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันเลย ชาวราศีเมษเนี่ยกัมมะสุภะ นะครับ คือในด้านการงานเนี่ยสุภะก็ดีอยู่แล้วความสำเร็จ ที่ดีในดวงชะตาความสุขในครอบครัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงคุณเนี่ยเสาเป็นกาลีนะ มันก็ส่งผลให้คุณมีปัญหาเรื่องงาน มีอุปสรรคเรื่องงาน นะครับ ให้คุณระมัดระวังไว้ด้วยนะ ดวงคุณเนี่ยต้องอยู่เบื้องหลังก่อนถึงจะดี นะครับ ถ้าถามในเรื่องของการเงินเนี่ยทำธุรกรรมจะผ่านนะ ประสบผลความสำเร็จที่ดีในดวงชะตา ส่วนในด้านความรักเนี่ย ปัตตานีเจ้าชะตาจะได้คู่ครองที่ดี นะครับ มีอำนาจวาสนาที่ดีในดวงชะตานะ เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานด้วย นะ ของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยคุณมีโอกาส ที่ดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน นะครับ จะมีอำนาจวาสนาที่ดีในดวงชะตาของคุณ ดาวการงานดาวพระราหูนี้ก็ยังอยู่ในภพ ละอาอยู่ในภพกระดุมพระ นะครับ การเงินคุณก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่าย อย่างต่อเนื่องนะ ก็ยังพอที่จะมีผลกำไรบ้าง นะครับ ในดวงชะตาของคุณ ส่วนในด้านความรักเนี่ย ดาวคนรักคู่ครองคุณได้คู่ซึ่งเป็นคนที่ขยันในการทำมาหากิน ก็ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน นะครับ ชาวราศีเมถุนเนี่ยสุขภาพร่างกายในวันนี้คุณจะดีขึ้น นะครับ ในดวงชะตาถ้าคุณเจ็บป่วยอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วก็ในด้านของการงานดาวพระ ดาวพระพฤหัสบดีนะครับ ก็เล็งลัคนาคุณอยู่ นะ แต่ในดวงชะตาคุณก็มีโอกาสที่ดีแต่ดาวมันพัก นะครับ ก็อาจจะล่าช้าอะไรไปบ้าง นะ แต่ก็เป็นผลดีในดวงชะตาของคุณก็ไม่ต้องกังวลต่อสิ่งใด นะครับ ดาวประจำตัวคุณเพียงก็ยังอยู่ในภพการเงินนะ คุณก็หาเงินหาทองอยู่ ในช่วงระยะเวลานี้ นะครับ แต่ความรักก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะ จะมีเรื่องทะเลาะกัน มีเรื่องเสียหายกันนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาของคุณในวันนี้ปัญหาหรือความเสียหายต่างๆไม่ได้ส่งผลกระทบ ใดๆถึงชาวราศีกรกฎ นะในดวงชะตาคุณ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มักไม่ค่อยสนับสนุนคุณ แต่ให้คุณระวังศัตรูเก่าๆ บริวารเก่าๆ รวมถึงคนรักเก่าๆจะเป็นศัตรู นำความเดือดร้อนมาให้คุณ ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่ง นะครับ ต่อมาอย่างรวดเร็วชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะมีปัญหากับบริวาร ความวุ่นวายเกิดขึ้นนะต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ดาวประจำตัวดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็ยังอยู่ในภพวินาศ นะครับ ช่วงนี้ก็ไปตามน้ำครับเรื่อยๆ ไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใด อยู่ง่าย กินง่าย นอนง่ายเข้าไว้ แค่เนี้ยยังไงคุณก็สามารถผ่านพ้นไปได้แน่นอน ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากมาย ส่วนในด้านการงานคุณสมัครงานก็มีโอกาสได้งาน นะครับ เครดิตดีในดวงชะตา ในด้านการเงินยังมีรายจ่ายอยู่ นะครับ ถ้าคุณจะขอความช่วยเหลือในวันนี้เนี่ยไม่ค่อย ที่จะดีนะ นะในดวงชะตาของคุณนะครับ ในด้านการเงิน ต่อมาอย่างรวดเร็ว ชาวลัคนาราศีกันนะครับ ชาวราศีกันในดวงคุณเนี่ย ดีมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้ว นะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ ดาวประจำตัวอยู่ในภพลาภะ ตัวเองเป็นบ่อเกิดแห่งโชคลาภ เพราะฉะนั้นคุณคิดอย่างไรคุณก็จะได้อย่างนั้น นะครับ คุณคิดว่าได้เงินหมื่น คุณก็ได้เงินหมื่น คนคิดคุณคิดได้เงินแสน คุณก็ได้เงินแสน คุณคิดได้เงินล้าน คุณก็ได้เงินล้าน นะครับ หลับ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 ตื่นตื่นก็รวยแต่หาแล้วนะ ในดวงต่างคุณนะครับ ส่วนในด้านการงานนี่ก็อยู่ในมุมที่ดี นะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะ ทำธุรกรรมก็จะผ่านในด้านการเงินนะนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลนะครับ ได้เงินจากงานในดวงชะตาคุณ วันนี้ก็มีโอกาสที่ดีนะ นะครับ ในระดับหนึ่ง ส่วนในด้านของการเงินยังมีเกณฑ์การรายจ่ายต่อเนื่อง นะครับ ขอให้คุณขยันเข้าไว้นะครับ เป็นการดี นะ ความรักคุณก็ได้คู่ครองซึ่งเป็นคนที่ขยันในการทำงานด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยดวงคุณเนี่ยสู่พระกลุ่มหลัก นะครับ ก็ถือว่าดีคุณจะมีเครดิตชื่อเสียงมีความสำเร็จ นะครับ ใน ระดับหนึ่งเท่านั้น นะ ในดวงชะตาของคุณ ส่วนในด้านการเงินมีโอกาสได้เงิน นะครับ และเสียด้วยทั้งสองอย่างเลยมีทั้งได้และเสีย นะครับ ได้ก็ดักจากดาวพระพฤหัสบดีเสียก็จากดาวเสาร์ ให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ ระวังการถูกโกงเงินด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี โอ้พอพูดถึงโกงเงินเดี๋ยว เท่าแก่สะดุ้ง <laughs> เท่าแก่สะดุ้งเฮ้ยจะถูกโกงเงินหรอวะเออนะ ต่อมานะครับ ชาวลัคนาราศี ธนูนะ ชาวราศีธนูเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยพฤหัสบดีกุมรักดีนะครับ วันนี้ระมัดระวังมีดบาดกระดาษบาดอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นต้องระวังไว้ด้วย นะในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรเนี่ยดวงคุณในวันนี้นะครับความเสียหายไม่ได้ส่งผลใดๆกับดวงชะตาของคุณ นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็สามารถรอดปลอดปลอดภัย ในสิ่งต่างๆได้ ส่วนในด้านการเงินมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับมีเกณฑ์จะเจ็บป่วยไม่สบายด้วยให้ระวังโรคเวรโรคกรรมนะในดวงชะตาของคุณนะครับ โรคลมด้วยลมทุกชนิดนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมในดาวประจำตัวตนุอยู่ในภพปุตตะ นะตัวเองก็ชอบแต่งตัวดูดีให้ทันสมัยนะครับในดวงชะตาของคุณส่วนในด้านการเงินเนี่ยกระดุมพระอยู่ในภพราพะคุณจะมีโชคลาภในด้านการเงินการทอง ที่ดีในดวงชะตาคุณติดต่อเรื่องเงินก็ปกติ ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับการงานอาจจะเหน็ดเหนื่อยไปบ้าง นะแต่ก็ได้เงินนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน ชาวราศีมีนเนี่ยดวงชะตาของคุณอังคารก็ยังกุมรักอยู่ นะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้รวดเร็วเป็นคนที่พูดจาตรงขวานผ่าซาก นะครับในดวงชะตาของคุณ วันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยมากเป็นพิเศษจะต้องใช้ความอดทน นะครับการเงินของคุณเนี่ยก็มีโอกาสได้ในระดับหนึ่งนะการงานถือว่าเป็นปกติ นะครับเจ้าชะตาเนี่ยจะมีลูกน้องบริวารช่วยเหลือกิจการการงานได้เป็นอย่างดี ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆในดวงชะตาของคุณ นะครับส่วนในด้านการงานก็ระวังในเรื่องเสียหายด้วยจากงานนะในดวงชะตาคุณ นะครับจากปัญหาเก่าๆประมาณนี้ โอเคนี่ครบแล้วทั้งสิบสองราศีนะ เดี๋ยวจะมาจับไพ่ให้เพิ่มเติมแล้วก็ให้คุณเลือกนะครับว่าดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ในวันนี้นะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะครับชึบ ไพ่ใบที่สองนะครับชึบ ไพ่ใบที่สามนะครับชึบ ให้เวลาสิบวินะครับทำสมาธินะ เริ่ม โอเคครบแล้วนะครับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะ วันนี้คุณได้ ฟ้า แปดดาบนะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยมันก็จะส่งผลคุณจะมีปัญหาอุปสรรคมากติดขัดไปหมดเลย นะครับการเงินก็มีหนี้สินให้ระวังในเรื่องของการค้ำประกันด้วย นะครับส่วนในด้านความรักของคุณในวันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะ นะครับก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าด้วยอาจมีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สอง คนที่เลือกว่าเลือกไพ่ใบที่สองคุณได้ ฟ้าหนึ่งเหรียญดีมาก นะครับแสดงว่าวันนี้คุณมีโอกาสได้เงินก้อนนะจะมากน้อยก็แล้วแต่นะครับในดวงชะตาคุณงานดีเงินก็ดีความรักก็เด่นด้วยนะครับจะมีโอกาสโอกาสในเรื่องของความรักใหม่ๆเข้ามานะ โอเค ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สามคนที่เลือกไพ่ใบสามคุณได้ฟ้า สามดาบ นะครับ ดวงชะตาของคุณเนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยคุณอาจจะคิดที่จะเปลี่ยนงานก็ได้ ย้ายงานก็ได้ ให้คุณระมัดระวังอาจจะมีปัญหากับหุ้นส่วน นะครับให้ระวังตกงานด้วยนะการเงินก็มีเรื่องเสียหายนะครับมีเรื่องเสียทรัพย์ ความรักก็มีปัญหา จะมีเกณฑ์การพลัดพรากหรือการหย่าร้างกัน นะครับความคิดเห็นไม่ค่อยลงรอยกันนัก นะในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเคอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตานะ ถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะครับหรือถ้าใครสนใจบูชาดวงนะโมพุทธายะเพื่อเสริมดวงชะตาจากเดิมให้ดียิ่งขึ้น นะครับก็สั่งจอง บูชาดวงชะตามากับอาจารย์ได้ นะครับราคาบูชาก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะก็จะมีพิธีกรรมมีขั้นตอนนู่นนี่นั่นอะไรก็ นะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จัดการให้นะเป็นมงคล ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ